นอกจากการเรียนการสอนใน Zoom นะครับ ผู้สอนยังจะต้องให้ผู้เรียนสมัคร ไอ ดี ของ OGS นะครับ หรือ Online Go Server นะครับ เพื่อต้องเล่นกับครูผู้สอน โดยเมื่อสมัครเสร็จแล้วนะครับ ให้ส่งชื่อ ไอ ดี หรือรหัสก็ได้ครับ ในที่นี้ก็จะเป็น หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดเก้าสองสี่ เมื่อส่งให้ครูผู้สอนเสร็จแล้ว ครูผู้สอนสามารถส่งคำท้ากลับมาให้กับเราได้นะครับ เมื่อครูผู้สอนส่งคำท้ากลับมานะครับ จะเห็นว่ามีหนึ่งข้อความที่ส่งมาให้กับเรา เมื่อเรากดเข้าไปปุ๊บนะครับ ก็จะเห็นว่ามีคำท้าจาก ซี เอ็ม Go Ken เราก็กดรับคำท้านะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาที่ห้องการแข่งขัน อันนี้อาจจะผิดขอส่งคำท้าใหม่นะครับ ยกเลิกเกมก่อนนะครับ เมื่อคำท้ามาแล้วนะครับ ก็อ่านก่อนก็ได้ครับ ขนาด เก้าคูณเก้า นะครับ กดรับคำท้านะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ครูผู้สอนกำหนดให้ตนเองเป็นหมากขาว โดยหมากดำจะได้เป็นฝ่ายวางก่อนนะครับ ครับ เราก็อาจจะเลือกวางตรงนี้นะครับ แล้วแต่ครับ เพราะว่าหมากล้อมวางจุดไหนก็ได้ อาจารย์ก็อาจจะวางหมากเม็ดนี้นะครับ ดำก็อาจจะวางเม็ดนี้นะครับ ถึงตรงนี้ทุกคนก็น่าจะพร้อมแล้วนะครับสำหรับการเรียนออนไลน์